จักสิพาข่อยไปใส่ได้เดี๋ยวนี้สวัสดีพี่น้องครับ ย่างเขาหลังเวทีถือกล่องย่างสากหน้าสากหลังจักสิพา ลูกพาเต่าไปใส่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังไม่ได้สัก
โอ้สุดยอดเลยลูก
<laughs> สุดยอดเลยลูก
ไปลงสีนะ
ไปทำไม
ไปซื้อแกะ
โอ้ย
เอาภาษาไหนจะขึ้นเนาะ มันออกทางไหนวะ
ออกย่างไปเลยล่ะย่างไปข้างหน้าเจ้าเนี่ยย่างสอดปดออกไป ว่ามันเป็ดหน่อยแล้วล่ะย่างกดกัน
เขาไปเลี้ยงร้านที่บ้าน
แหม
หอมมึงดูหอมมึงดู
เอ๊ะ
หอมหอมหน่อยหอมหน่อยไอ้เรา
แม่ดม
ทำบุญแน่
หน้ามาท่านล้างหมายถึงแม่นาแม่ดม
นั่นแหละเขาปฏิเสธอีแก่
เอ๊ะ
ปฏิเสธเด้นี่ขนาดหนาวให้ล่าง
เออ
มันล่างหนาแล้วเนี่ยข่อยมันอยู่ได้
เอ้ย
ข่อยกลัว
บ่ ก็เดี๋ยวออกใส่นอน ผู้จัดการดู ที่ออกมีผมมีที่ออกไหมครับ แล้วจัดรถ ปีนครับผม โอ้ยออกฝั่งนู้นพอได้วะ ปาดคนแม่พี่น้องมาตะเวนแหม โอ้โห พุ่น ลงนี่บ่ได้บ่ห้อง ลงหรือเปียงขาค่อยดีอยู่ไหม อึ๊บนั่นปาดคุณแม่มาแล้ว คุณแม่มานั่งถ่าแล้วพี่น้องครับ พอกันคือเก่านี่เด้พี่น้องอันเนี้ยอุดหลุดออกมานี่ตัวนึงที่ผมวาน คุณแม่มานั่งถ่าแล้วโอ้บ่ท่านคำอยู่บัด มันสิบ่ได้เฝ้าล่ำตะเว้นเว้นบ่เนาะแนวนี้เนาะ ท่านคุณแม่ได้มาตะเว้นปันคุณ หลายแล้วพี่น้องหลายแล้วพี่น้องครับหลายแล้วคุณ คุณนะ ทางพี่ก็มีแล้วบัดนี้โอ้คุณสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> พูดนะโอ้ มวนซื่นโฮแซวกันตะบัด อันน่ะ ปาดที่โท อันนี้ จักเกือบจักรองเท้าจักเอียงของไผแน่บัดคุณบ่ทวง อันนี้ครับ แม่นบ่ครับ
คืนได้มาเหรอ
บ่ได้มาครับ
ไม่ได้มา
อยู่ไสอยู่โอ้อยู่พุ่นบ่นะดวงไปอยู่ครับไปอยู่ ผู้ใดเนาะนั่งอยู่หั่นพี่น้องว่าตะลิตนแท้ โอ้ย บ่หนาเลย ชีวิตเอ๋ยชีวิต ชีวิตมีขึ้นมีลง เวลาขึ้นก็อย่าเหลืองเวลาลงก็อย่าทุกข์ นี่แหละเนาะชีวิตเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย <laughs> ครับผมสวัสดีครับผม ไอ้
อยู่บ้านไหน อยู่บ้านไหน
บ้านนาแก่จ้ะ
บอก
พูด
ปวดเข่า
บ้านมันคือรอ
เฮ้
เบิ่งอยู่ในโทรศัพท์เป็นคนละคน
พูด
แม่นบอก
จ้ะ
พูดยายไรเอาถามงานนี่แม่เราเบิ่งซุมื้อ
เบิ่งซุมื้อ
ถ้าจำข่อยได้พุ่นเด้อ บรรยากาศใช่บ่เนี่ยเนาะอาแดงดัง
<laughs>
เจ้ากินข้าวไปแม่
พอมาพร้อม
นี่
ปลาแห้ง
นาน เตรียมพร้อม
เอา
นาน
เอาไปกินโลด
บ่หยังบ่ได้ค่ะ
ยำบ่ได้
เอาไปกินโลดย่ำ
ยำบ่ได้แขวบ่มี
เอาไปกินโลดเอาไปกินโลดแม่ เอาไปวันเดี๋ยวไปซอย
บ่ทันได้คำอยู่แม่มึงเนี่ยคนหลายแล้วพุ่น
มากับไผนี่
ลูกมาส่งจังเลยเขาก็มาเต็มหมด
เอ้ย
มาแต่เช้าตัว
ครับผม
นี่แม่
นี่บ่
เช้าพุ่น
ป้าที่แม่กินข้าวไปล่ะครับ
ทีมคอนวอยตั้งแต่มา
กินแล้วกินแล้ว
แม่นบ่
มาถ่าตะกอนคอนวอยพุ่นไหม
นี่มาแต่เช้าเช้าผมออกมา
โอ้ย
เอามวนมวนมวนแม่
สุดยอดสุดยอด บรรยากาศผมว่าแล้วครับ มันสิเป็นบรรยากาศแบบว่าคนหลายๆอะนะ เนี่ย เห็นบ่มื้อแลงนี่โอ้โหย คือซ่าพี่น้องครับม่วนซื่นโฮเซลกันแน่นอน เบิ่งแตาศาสตร์รถนี่พุ่นน่ะ หลายคักพี่น้องเอ้ย ปวด เครื่องเสียงเปิดงั้นกันจักมันยังเป็นหยังพุ่นมันยังไรเราไปหาเว้านำผู้เฒ่า พอดีทวีศักดิ์เว้านำคนบ่ค่อยเป็นพี่น้องเว้านำคนบ่ค่อยเก่ง เป็นคนบ่ปากบ่เว้า ที่ไปนั่งสัมผัสเอ้าเห็นหยังเนี่ยโอ้ยผู้ใดน้อยอยู่เทิงผุนนะเทิงเวทีผุนเนาะหั่น ห่วย ใส่สุดสีดำๆเนี่ยตัวนยอดลง ไปถามผู้ใดมาจังได เนี่ยไปสัมผัสบ่
เอา เห็นน้อยจะปั๊มติดขึ้นเนี่ย มากับพี่ฮอตใช่ไหม เอา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีกำไฟทั้งพี่สวัสดีกำไฟทั้ง
งานเพิ่นมาแล้วบัดนะถ่ายรูปแล้วบัด
มาอยู่กับหมอลำกับเอิญกำไฟเนาะ
ครับผม มานั่งเฮ็ดหยังเนาะครับอยู่ผู้เดียวที่ปิด
มานั่ง
ปิดคือ
ชมผลงาน
โอ้ชมผลงาน
ครับ
บาด
เช้านี่ก็ มีคอนวอยเพิ่นมาสมัครผู้หนึง
โอ้
นะครับก็เลยรับแล้วก็หน้าตาต้มไข่เน่
ตรงใครเนี่ย
แม่น
ผมเห็นเฮ็ดงานดีด้วยใส่หมวกเขาบ่
เนาะ
ครับครับทรงไข่อยู่ทรงไข่อยู่ผมได้ถ่ายอยู่มื้อเช้านี่ครับได้ถ่ายอยู่แต่ว่าท่านจักใส่ถุงมือน้ำมูดอก
เออ
มือพ่วงเดี๋ยวนี้
หน้าตาเพิ่นไปทั้งพระเอกหมอลำพุละ
ครับครับครับไปทางเกาหลีมื้อเช้านี้มื้อเช้านี้คอนวอยมาสมัครไหม
เออคอนวอยหน้าฮักต่อเตียงเพิ่นอยู่
แต่อ่อนน้ำอยู่
แต่เราเบิ่งไปตาสำอางฮักอยู่ดอก
ครับ เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่ผมเบิ่งอยู่
อัน ค่าแรงตั้งเวทีกี่ได้เพราะคลิปกันเดียดบ่บุ
<laughs>
ไปเบิ่งเพิ่นนะครับอยู่ในช่องฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์
ครับผมผมถ่ายไว้อยู่มื้อเช้านี่ บ่ เรามาโหลดคลิป หม่องนี้สัญญาณดี สัญญาณดีหม่องนี้
จอบไว้โหลดไปติ
ครับ
ปลื้มใจแล้วบัดนี้
ครับ โอเคแล้วบ่ครับ เรียบร้อยแล้ว
โอ้ย
พุ่นพี่น้อง
อีหยัง
พุ่นพี่น้องครับ พุ่น เจินเทินแล้ว เจินเทินแล้วพี่น้อง
เดี๋ยววงสองเฮาบัดนี้
นั่นแหละครับ
มื้อนี้ไปตะเวนเลย แต่มื้อนี้เพิ่นตั้งแล้วล่ะ มื้อนี้
ครับ
สามเผ่า
สามเผ่าอุดร
เข้ากลุ่มได้เลย
ครับ
รับเชิญพ่อโจ อุ๋งอิ๋ง
ม่วนคือเก่า โอ้ย ม่วนคือเก่า
ตื่นเต้นอยู่ดิ แต่ว่ายิ่งเต็มรูปแบบอีก
นั่น
เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่บ้านอีหล่าเนาะ แต่ว่า
แม่นครับ
ศิลปินสาวน้อย
สาวน้อยเพชรแพง
วงสองเด้
ไปรวมกันกับสาวน้อยวงสอง
แม่น หนึ่งเดียวในโลก
เนี่ย
เออ บ่มีเด้
ให้ว่ามวนกุ๊บคือเก่า
แม่น
นี่วงหนึ่งวงสองเต็มหลากหลาย ทั้งหน้าเวที ทั้งหลังเวที ทั้งข้างเวที แม่น
แม่นครับ
แม่นครับ
เพราะว่างานบุญนี่ค่ะ
มันเป็นงานบุญ
พี่น้องหลายคนก็ทักเข้ามาอยากมีกลุ่มปิดซั่น เดี๋ยวใกล้ๆฮอดมื้อก่อนเนาะ
จังว่ากันครับ จังว่ากัน ฮอดมื้อ ใกล้ๆฮอดมื้อก่อน
เอามื้ออื่น เอามื้อวันที่ 21 เนี่ยก่อน
เนี่ย สามเผ่านี่ก่อน
ราคา 1 2 3 ปลาฉลามขึ้นบก
แม่นครับผม 1 2 3 ทักเข้าไปโลดครับพี่น้อง
ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์
แม่นครับ
งานบ้านคืออลังการ
นั่น
แม่น
แล้วปิดโลดเวที
ใส่เวทีลำเพลินโชว์
นั่น
ศิลปินสาวน้อย เต็มวง
นั่น
ชุดโชว์เต็มวง
นั่น
สมทบด้วยศิลปินวงสองอีก
นี่
ขึ้นคือกันค่ะ
ขึ้นคือกันครับผม
แล้วพอเขาแต่
โอ้
บ่ได้
อย่าลืมไปม่วนไปเชียร์นำกันเด้อพี่น้องเฮา
ครับ
เอา ขอบคุณเสี่ยนนท์หลายๆครับผม ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องปอมแปมครับผม เอา พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับพี่น้องครับ เนี่ย
โอ้ มาแล้วบัดนี้
มาอีกแล้ว
โอ้ย